เบลล่าแปลงโฉมเป็นพี่สาวเกาหลี แฟนๆชมเปราะคนอะไรสวยจึ้งกว่า เอ ไอ กำลังเป็นกระแสไวรัลฮิตกันมากๆในตอนนี้ ทั้งในไทยและเกาหลีสำหรับ Snow เอ ไอ Profile ที่สามารถเปลี่ยนภาพเซลฟี่ของเราให้กลายเป็นสาวเกาหลีได้อย่างแนบเนียน ทั้งแต่งหน้าทำผมจัดแสงให้เสร็จสรรพ งานนี้มีชาวเน็ตเข้าไปเล่นมากมาย รวมถึงเหล่าอินฟลูดาราคนดัง และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกลูกครึ่งสาวเบลล่ารานี ที่มาพร้อมลุคใหม่สวยหวานละมุนเกาหลีเกาใจ แม้แต่เจ้าตัวยังจำไม่ได้ พร้อมระบุข้อความว่า นี่ใครอะคะ เหมือนหลายคนยกเว้นตัวเองด้านแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นดูสวยแปลกตามากๆ แต่หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวเบลล่าตัวจริงสวยจึ้งกว่า เอ ไอ เป็นไหนๆ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ